ครับเดี๋ยวนี้เราก็จะมา ดูเด็กๆนะครับ ทำพานไหว้ครูนะครับ ในวันไหว้ครูพรุ่งนี้นะครับ นี่ ดูครับเด็กเลยเริ่มมากันแล้วครับเราให้เวลาถึง กี่โมงนะ4 โมงเสร็จแน่นอนห้องผมเสร็จแน่นอน ผลงานดียอดเยี่ยม นี่ครับนำโดยทีมห้องผมครับ เฮียชัยวัฒน์ครับ นี่ พานลูกอมปีนี้สะดวกสบายทำเสร็จแล้วกินได้เลย นี่อุ้ย นี่พานลูกอมนะครับ พานลูกอมนี่ก็พานลูกอมของห้องผมเอง นี่ทำยิ้ม นี่ทำพานอมยิ้มครับ ครับห้องผมไม่ต้องมีครูช่วยทำครับ ห้องนี้พานเลยครับ พานตายครับ นี่ครับอย่าลืมเข้าไปดูที่ช่องผมนะครับตามติดชีวิตเล้งนะครับผู้ติดตามใกล้จะครบ
ติดตามครูเล้งเนี่ย
ดูน้องคนนี้ นี่น้องหวานนะครับโอ้ยร้องอะไรเป็นด้วยนะครับ นี่ครับ ผู้ชายหัวใจสีชมพูก็มีนะครับ ครับ มาทั้งสองครูที่ปรึกษาอะไรเนี่ย ครูมอนไปแล้ว หายไปจากโลกหายไปจากโลกนี้แล้ว นี่ครับแล้วก็เจอน้องกมลพรนะครับ นี่หน้าเต็มเลยครับกมลพร ถึงห้องเลยครับนี่การเลียนแบบครับนี่ดูการเลียนแบบครับดูการเลียนแบบครับทำไปสิครับเนี่ยเลียนแบบเนี่ยดูครับ ค่อยเหมือนผู้หญิงหน่อยครับ
จำได้จะหลอกผู้หญิงมา
ทำอะไรนะห้องไอ้สี่ทำอะไรนะ มากครับผลงานจะเป็นการจะสู้ห้องผมได้หรือเปล่าไม่รู้ปีนี้ไม่มีใครน่าจะสู้ห้องผมได้ อันนี้ห้อง6/3ครับที่ปรึกษาเป็นแฟนกับผมเอง อะไรอธิกามีปัญหาอะไรนี่น้องอธิกาครับนี่ครับ สี่ทำอะไรนะ4/4ไม่เน้นทำเน้นกิน ไปนัดเอาอะไรมา สับปะรดมีสับปะรดด้วยนะทุกคน ตรงนี้มีครับนี่ครับทำกันใหญ่เลยครับ
นะเอาหยิบออกมา หยิบก็เอาตัดครึ่งนะที่พอเนี่ยครึ่งแค่นี้ตัดครึ่งออกตัดครึ่ง ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งไหมเนี่ย เรื่องรักก็พอกันเลย นะ เอามาอีกมาขึ้นมา ได้มาเนี่ยได้แต่ของ มา ต้องสอนทุกอย่างเลยไหมเนี่ย นะ ได้แล้วนะทางนี้
เป็นไง เป็นไง เทียบกันนี้กับผมเนี่ยดู อันนี้กับนี้ไหน
กูดูใช่ไหมสูงลูกผู้หญิง
โรคจิตอยู่แล้ว นี่ครับนี่ของผมเองปีนี้สร้างสรรค์ เราจะเสร็จแล้วเราจะได้กินด้วยไหม
มีแล้ว
โอ้ย
ไม่เอาค่ะ
เขาบอกว่าถ้าจะเอาไม่ได้นะเพราะว่าล็อกแล้ว ไหนของคุณห้องอะไร อ้าวของคุณเป็นครูภาคกรรมทำให้เด็กหรือเปล่าก็ไม่รู้
เอาเด็กออกแบบนะคะออกแบบที่สองค่ะเหมือนกันเลยเห็นไหม1 ทับ 1ก็เหมือนกันเลยเห็นไหม
นะ
1 ทับ 1กับ2 ทับ 2อ่ะ
เออ
เพราะว่าเอามาจาก รูปเดิม
แต่ปีนี้มัน
ได้ขอให้พวกเราทุกคนนะครับ ติดต่อกลับไปหาคุณครู แล้วก็ไปกราบขอบคุณมีโอกาสกราบได้กราบ นะครับ ยกตัวอย่าง
ยัง จะกลับกินนะ เอาขอบคุณทุกคนมากขอให้จบกันทุกคนมีอนาคตที่สดใสนะ นี่ เนี่ยไปกินกันเลยครับหรือจะให้ครู เอาแบ่งกันนะครับแบ่งกันนะครับขอบคุณมากนะครับ